สวัสดีครับ เรียนอาจารย์ที่เคารพนะครับ กับผมนายธีรภัทร์ ทองสองครับรหัสนักศึกษา ห้าห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสามหนึ่งศูนย์สามหก ครับ ก็อันนี้ก็เป็นชิ้นงานที่ SolidWorks ภาคที่ ศูนย์หก นะครับผม โปรแกรมขึ้นมาครับ วันนี้นะฮะก็จะมาสร้างนะครับ ชิ้นงานที่เรียกว่าแกนก้านถีบนะครับผม อ่า ก็ อันดับแรกครับให้ ให้เรานะครับ เก็บก็เลือกเป็น ฟอนต์แล้วกันนะครับ ก็สร้างรูปดังต่อไปนี้นะครับ อ่า ให้เราสร้างเป็นเส้น center line นะครับ ขึ้นมาในลักษณะนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ อ่า แล้วก็ แล้วก็สร้าง เส้นดังต่อไปนี้ครับ ก็กำหนดขนาดครับ ตัวนี้ ระยะระหว่างตรงนี้จะเป็น เจ็ดสิบหก ครับ เป็น หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับ อ่า โอเค จะได้ลักษณะนี้ออกมานะครับ ใช่ ตรงนี้ตรงกัน โอเค ก็ทำการ revolve นะครับ อ่า โอเค ได้ลักษณะนี้ออกมานะครับผม แล้วก็ ให้เรา วาดนะฮะ ตรงนี้นะครับ สเก็ตครับ วาดนะครับ เป็นสี่เหลี่ยม ห้าคูณห้าครับ แล้วก็ทำการ cut นะครับจนถึง surface จนถึง ผิวนี้นะครับ โอเคครับ จะได้ในลักษณะนี้ออกมานะครับ ก็ ก็ทำอีกด้านหนึ่งนะครับ cut แล้วก็ up to surface ครับ จนถึง ผิวนี้นะครับ โอเค จะได้ในลักษณะนี้ออกมานะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับ สำหรับ แกนก้านถีบ นะฮะ ในลักษณะนี้นะครับ ก็จะทำการใส่สี เลือกวัสดุ steel นะฮะ โอเคทำการเซฟครับ แกนก้านถีบ โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็ จะ ขอจบการนำเสนอการสร้างชิ้นงานที่เรียกว่าแกนก้านถีบแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ